มาสามหนแล้วอยู่ไม่เจอสักทีไม่
อ๋อ มากกอกมาสามหนแล้ว
ไม่เคยมาเที่ยวบ้านอยู่นี่คือที่ละลายเนี้ย
อ๋อ
FC มาจากจันทบุรีนะคะมาช่วยซื้อมะขามนะคะ
อ๋อ คือเกิดอยู่แถวนี้แต่ว่าไป ทำมาหากินอยู่ที่
ยายไปแต่อายุ 18 ปีอ่ะไปรับจ้างอยู่แถวนู้น
ช่วยซื้อมะขามนะคะ
เป็นลูกจ้างแล้วก็ไปอยู่ที่นู่นตั้งแต่อายุ
ไปช่วยแฟนไปอะไรอยู่นู่น
แล้วอยู่ที่ไหน
ไปจับที่จับทางอยู่อำเภอ
18
อยู่ที่
ขลุง
อำเภอขลุง
อำเภอขลุง
บ้านอยู่ใกล้ๆเขาเกลือเนี่ย
อืมค่ะมี
อืม
โป่งน้ำร้อนติดโป่งน้ำ
FC น่ารักมากๆเลย
โอ้
ร้อนน่ะ
นะคะ
แถวนั้นน่าอยู่เนาะ
จ้ามัน
ไม่เคยไป
มันมีสวนน่าอยู่มีน้ำตกที่เที่ยวมีทะเลใกล้ๆ
ก็ไป ยา ย
อ๋อ
อืม
มีสละมีทุเรียนมี
โอ
อ่า
มังคุดหน้า
้
โอ้โห
นู้นเนี่ยยายมาเอาคนที่นี่ไปเก็บช่วย
อ๋
อ๋
สวนยายจะ
อ
อ
เก็บทุกวันเลยหมุนเวียน2-3 เดือนติดกันไม่ได้หยุดเลย
แล้ว ขอ ขออนุญาตถามหน่อยค่ะทุเรียนทำยังไงมันถึงจะติด
อืม
โอ้ไปดูสิลูกทุเรียนยายตอนนี้เรียบ
เพียบเลย
ที่นี่ติดดีทั้งมังคุดทั้งทุเรียนนี่ฝนมันตกไม่ได้ให้น้ำก็เลยยายก็เลยไม่มา
ไม่
อ่า
มันปลูกแล้วแต่ว่ามันออกดอกแต่ทีนี้มันร่วงหมดมัน
ไม่ติดโรค
ไม่ติดลูก
อ๋อเราให้น้ำไม่ถูกหลัก
จะทำ ให้น้ำไม่ถูกหลักทำยังไงคะ
อืม
น้ำก็เวลาเขาออกดอกที่แรกให้น้ำเยอะได้ก็ใกล้ดอกจะบานเราต้องถอยน้ำลง
อ๋
อืม
น้ำน้อยพอเขาขึ้นลูกปุ๊บหางแย่ให้มันไหม้ก่อนให้มันสีดำก่อนให้ขึ้นลูกขึ้น
อ ค่ะ
อืม
ก่อนเท่านี้
ค่ะค่ะ
เราก็เร่งน้ำได้ทีเนี้ย
อ๋อให้
อืม
น้ำมากรัดใบอ่อนก็ไม่เอาลูกนะ ถึงจะลูกใหญ่เป็นกิโลก็หลุดถ้าเรา
อ่า
น้ำหนักเขาไม่ชอบน้ำมาก
อืม
อ๋อไม่ชอบน้ำมากบอกคุณแม่
เราจะสังเกตดูใบเขา
โอ้ ยขอบคุณคุณแม่มากนะคะที่ให้ความรู้คือปลูกทุเรียน
ให้แต่น้ำแต่น้ำไม่ใช่ว่าเขาจะชอบนะเขา
ปลูก
ครับ
ก็ไม่ชอบเท่าไหร่
ทุเรียนแล้วแต่ว่ามันเป็นดอกเต็มต้นแต่ไม่ได้ลูกสักที
เนอะ ถ้ามีดอกเราก็ถอยน้ำลงสมมติเราให้ชั่วโมงเราก็เหลือ ครึ่งชั่วโมง ถ้าเขาเป็นลูกแล้วเราก็ให้เขามากกว่านั้น
มันอยู่ข้าง
ถ้ามากจัดรัดใบอ่อนไม่เอาเลยไม่เอาสักลูก
อ๋อมันอยู่
อืม
เขาจะเป็นอย่างนั้นมันแบบ
หลังห้องน้ำค่ะ
อ๋อเสียดายนะมันมีดอกแล้วมันควรจะได้เนาะ
ค่ะ
อืม
ได้กินอยู่1 ปี แต่เนื้อดีมากอร่อยหอมเนื้อเยอะ
นะ ของยายเนี่ยนะพอหน้ามีดอกนะยายจะให้ใครให้แทนยายไม่ได้ กลัวยายกลัวพลาด
อ๋อ
คือถ้าให้แล้วลูกอ้าวให้แก มันไม่รู้เวลาว่าให้เท่าไหร่น่ะ
ค่ะ
อืม
ไม่กินขาดเลยปีนั้นน่ะไม่ได้ยายเคยลองดูแล้ว
อ๋อ แล้วคุณแม่ใช้สปริงเกอร์บอกคะใช้น้ำบาดาลบอก
หัวปิงเกอร์แบบน้ำบนเขายายจะเป็นทำการลักน้ำปล่อยลงมาแล้วก็แยกเป็นล็อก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 
โอ้โหดีจังเลย
อืม
ยายไปเอาแมคโครขึ้นไปกักน้ำไว้
อืม
อ๋อดีจังเลย
ไม่ต้องใช้เครื่อง
อืม
ปลูกไว้เหยียบพันแล้วเนี่ย
อ๋อแล้วอ่าเอาแมคโครไปขุดแล้วก็เป็นแอ่งน้ำแล้วก็เอาน้ำลงมา
เป็นแอ่งน้ำ แล้วก็
ไม่ต้องใช้เครื่องไม่ต้องใช้อะไร
ไม่ต้องใช้เครื่อง
โอ้โหดีมากเลย
ไม่ต้องใช้เครื่องสบาย
แล้วให้น้ำนี่ต้องให้เป็นเวลาบอกคะ
ให้เป็นเวลา เราก็จะให้แบบเป็นล็อกๆ2 วันให้
อืม
2 วันให้ยายก็จะให้ คือหมุนเวียนเลยไงไม่ค่อย
ค่ะ
ครับ
ได้หยุด
นี่นะคะเราก็ได้ความรู้เนาะ
ปีหนึ่งก็คงจะได้หลายแสน
เออ ก็ได้พอกินพอใช้พออยากอะนะ
เราจะปลูกทุเรียนกันเราก็จะได้ความรู้
ค่ะ
ก็ว่าไปอีกสัก2 ปีข้างหน้าก็ ปีนึงก็จะได้หลายหลายล้านอยู่เพราะว่ามันทุเรียนมันเพิ่งเริ่มปลูก
ค่ะ
อืม
เพิ่งจะมีลูกอยู่แปลงหนึ่งมัน6 ปี อีกแปลงหนึ่งอะมังคุดมันจะ200 กว่าต้นปนมังคุดอยู่6 ปี
อืม
ค่ะ
ครับ
6 ปี7 ปีนี่แหละ
ค่ะ
ครับ
แต่แถวทางนี้มันถ้าปลูกผลไม้ก็ดีแต่ว่ามันไม่มีน้ำค่ะ
อืมเออยายดูชีวิตทางนี้โอ้ยน่าบอก
มันขาดน้ำ ค่ะถ้าลำบากค่ะลำบากทางนี้
สาวก็ยังละมาอยู่นี่ที่ละชอบนี่เอากูก็ชอบชีวิตเก่ากูมันไม่มีอะไรเนาะแต่ ถ้าคนเขาเคยเกิดมาไม่เคยจนเขาก็ไม่รู้หรอกแต่ของเรามันเคย
ค่ะ
อืม
จนเคยลำบาก
ค่ะ
เราเคยสัมผัสมา
เออ เราก็มาเห็นชีวิตหมู่บ้านเขาทำอย่างนี้เราก็นึกถึงชีวิตเราแต่เก่า
พอได้มาเห็นเรารู้สึกว่าเหมือนกับ เราเคยอยู่เนาะอืม
ค่ะ
เออ คือเราไปมีกินมีอยากแล้วเราก็นึกถึงชีวิตอดีตเก่า
ครับ
ตอนนี้ยังดีขึ้นนะคุณแม่ ตอนที่ยังไม่มีถนนหนทางเลยยิ่งลำบากกว่านี้นะ
นะ
ขนาด อะไรอะไรก็ไม่มีเลยนะน้ำไฟก็ไม่มีข้าวก็ไม่พอกิน อยู่หลังเขาหุบเขา ลำบากแต่ก็อดทนสู้มาจนถึงณปัจจุบัน
แต่ก่อนใหม่ๆเนาะขายกล้วยขายอะไรกัน
ค่ะ
อะไรแต่ป้าแตนลุงพลเห็นทุกวัน
ค่ะ
เห็นในยูทูบ
ครับ
แต่ป้าแตนออกไปข้างนอกแล้ว
ครับ
ที่ว่ามานี่ไม่อยากเจอตัว
เมื่อกี้นี้ค่ะ
ครับ
เขาเท่าไหร่เราอยากมาเห็นพื้นบ้านหมู่บ้าน FC อะไรอย่าง
ค่ะ
ครับ
เงี้ย
ค่ะค่ะค่ะขอบคุณ
ครับ
อันนี้ชื่ออะไรเนี่ย
คุณแม่
เสือพาไป
อย่าลืมนะคุณแม่ฝากด้วยนะแม่ดาแฟมิลี่
จ้าจ้าฝากช่องด้วย
แล้วก็ลูกสาวด้วยนะลูกสาว
นี่นะคะฝากด้วยเด้ อค่ะ
นิวโกกอกค่ะ
วิวกกอก
ค่ะ
จะได้กดดูเขาไง
ค่ะ
เออ
กดดูให้หน่อยเด้อค่ะ
เออ
ฝากช่องหน่อยเด้อค่ะ
ฝากด้วยนะคะ
เจ้าก็ไปดูใช่หรอป้าไปดูบ้านแอดชัยหน่อยป้า
อ่ะไปไป พาเดิน ไปเอสไซค่ะไปไป
เห็นเขากำลังสร้างอยู่ไงที่ว่า FC ช่วยใช่ไหม
ป่ะป่ะป่ะพาไปดูบ้านแอดชัย
ไป ไปเดี๋ยวไปดูเล่นไปอย่างนั้นแหละ
พาดูเล่นๆไป
ค่ะ
เล่นในป่ายางค่ะไปเล่นในป่ายาง
เดี๋ยวกินน้ำ เดี๋ยวไปซื้อน้ำกินตรงไหน
ไป ให้แม่ดาเป็นคนขยันเนาะ ไปเลย ขายมะขามก่อนนะคะแม่ถิ่นไม่ได้ไปเนาะให้แม่ดาพาเข้าไปดู
เนี่ยเดินไปตรงนี้แป๊บเดียว
เขาจะไปบ้านแอดชัย เดินไปดูบ้านแอดชัยเขากำลังทำบ้านอยู่เหรอ เขาก็ทำทุกวันเลยบ้านแอดชัย ไปค่ะไปดู บ้านแอดชัย
ไหนอย่างได้ขึ้นเขาไหมเมื่อคืนเนี่ย จะขึ้นเขาเปล่า กินกับอะไร กินกับอะไร
นี่นะคะ มาจากจันทบุรีนะคะ กำลังไปดูบ้านแอดชัยเนาะให้แม่ดาพาไปดูเพราะว่าแม่ถิน ก็จะอยู่ที่ร้านนะคะ ถ้ามีแม่ค้ามาก็จะได้ขายของเนาะ ค่ะแม่ดาพาไปนะคะ แม่ถินก็จะแพ็คมะขามขายต่อนะคะ วันนี้ก็ได้ขาย3 โลเนาะ ก็ได้ขายไปแล้ว3 กิโลค่ะ ก็ดีเนาะ ถ้าเราไปหมดบางทีลูกค้ามามันก็ไม่มีใครอยู่เนาะก็เลยให้แม่ดาไป แม่ถินก็จะขายอยู่ที่หน้าตลาดนี่แหละค่ะ ขอบคุณเช่นกันจ้าขอบคุณนะคะที่เข้ามาคอยเติมไลค์เนาะ มี FC มาจากจันทบุรีเนาะมาไกลเนาะมาด้วยใจจริงๆค่ะดูคุณลุงคุณป้าตั้งแต่ทีแรกเลยนะคะ ค่ะ ขอบคุณเช่นกันนะคะมา1 คันรถเลยนะคะ นี่นะคะจากจันทบุรีนะคะมาให้ความรู้เรื่องการปลูกทุเรียนเนาะ ปลูกทุเรียนว่าอย่างไรถึงได้มีผลเนาะ คุณแม่ท่านก็ค่ะให้ความรู้แล้วนะคะเราก็รู้แล้วว่าไม่ต้องให้น้ำเยอะตอนที่เขาออกดอกเนาะ เราก็รู้แล้วก็จะปฏิบัตินะคะเพราะว่าเราก็มีอยู่เหมือนกันนะคะ แต่มีไม่เยอะค่ะทุเรียน ขอบคุณเช่นกันค่ะขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมด้วยกันเนาะฝากกดไลค์กดติดตามแม่บุญถินกกอกด้วยนะคะขอบคุณค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ค่ะ ขอจบลงเพียงแค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ